รู้จักไหมคะ หน้าตาน่ารักเชียวนะคะ ผลสีเหลือง แล้วก็ มีขนนะคะ ถ้าเขายังไม่เหลืองเนี่ยจะมี ผลสีเขียวแล้วก็มีใย สีเขียวอ่อนหุ้มอยู่ค่ะ ป้าทุนดีเคยเห็นเขาตั้งแต่เป็นดอกสีม่วงสวยมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้มีอาจารย์ท่านหนึ่งเอาของมาให้ป้าทุนดีรับประทานน่ะ ก็มาชี้ชวนบอกว่าให้ให้ป้าลองดูสิ ลองชิมดูสิมันอร่อยจริงนะคะ ป้าก็ลองไปชิมดูอร่อยจริงๆด้วยนะคะ ป้าถลกทิ้งปีหนึ่งไม่รู้กี่ครั้งอ่ะ มันรกๆอยู่ในป่าหน้าบ้านเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันสวยนะ มีความแปลกนะ เหมือนกับมีใย อะไรสักอย่างหนึ่งหุ้มห่อไว้อะค่ะ ป้าก็เห็นนกอ่ะ มา รุมอยู่ที่ต้นเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าเขามากินอะไรกันน่ะนะคะ วันนี้เพิ่ง กระจ่างอะค่ะ ป้าลองชิมแล้ว อร่อยจริงด้วย ปอกเปลือกเอาสีเหลืองออกนะคะ เขาจะเป็นเม็ดๆเหมือนเม็ดแมงลักอะค่ะ แล้วก็มีรสหวานนิดๆ รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยจริงค่ะ เนี่ยค่ะภูมิปัญญานะ เขาบอกว่า ไอ้ลูกกระทกรกเนี่ยมีสรรพคุณทางยาด้วย คราวหน้าป้าจะหามาให้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะ